รู้สึกว่าก็แค่อยากบวชก็บวชฮะ
ก็เลยคุยกันสนุกสนุกว่า มาบวชด้วยกันจะได้อยู่รับกฐินด้วยกัน
ตั้งใจว่าอยากจะบวชตลอดทั้งชีวิต เพราะว่าการที่จะได้บวชบางครั้งก็ เหมือนมันจะง่าย แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้บวช
คือเคยบวชมาแล้ว1 เดือน ทีนี้มันไม่ครบพรรษา ก็เลยตอนนี้เป็นโอกาส ก็เลยจะบวชให้ครบพรรษา เพราะโบราณเขาว่า ลูกผู้ชายต้องบวชให้ครบพรรษาอย่างน้อย1 พรรษาอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันถึงจุดที่เราอยากจะเรียนรู้ว่าพระเป็นยังไง การเป็นพระนี่เป็นยังไง การ อยู่ในศีลอยู่ในกฎในนั้น แล้วก็ การปฏิบัติจะได้เต็มที่กว่าการเป็นฆราวาสนะ
ท่องคำบวช คือเคยผ่านมาแล้ว หลายรอบ <laughs> ทั้งบวชเณรและบวชพระ ก็เลยมันก็ยังอยู่ความยังในหัวอยู่ครับ
จากเป็นคนที่ไม่ชอบท่องชอบใช้วิธีเข้าใจ ถนัดทางด้านทำให้เข้าใจเราจะได้ไม่ต้องท่องแต่ <laughs> พิธีการบวชเนี่ยจะต้องท่องให้ได้อย่างเดียวฮะก็เลยต้องใช้ความเพียรอย่างสูงก็พยายามเต็มที่
พิธีกรรมบวชเป็นขนบธรรมเนียมที่มีมาก มีมานานแล้ว แล้วก็ เป็นสิ่งที่ สืบทอดกันมาเป็นแบบแผน จากโบราณ เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยและศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายได้บวชก็เป็นบุญที่เขาบอกกัน
ของเราจะคิดตรงกันลักษณะที่ว่าเราไม่ชอบประเพณี <laughs> ประเพณีที่เขาทำให้มันสิ้นเปลืองให้มันวุ่นวาย ซึ่งจริงๆอ่ะพิธีการบวชมันไม่จำเป็นต้องวุ่นวายไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากนะฮะมันก็ ไปด้วยใจแล้วก็ตั้งใจไปบวชศึกษาพระธรรมอยู่ในพระธรรมให้เต็มที่ นั้นก็ น่าจะพอแล้ว ขออนุโมทนาสาธุเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับที่ทำบุญมาทั้งเป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวร อุปกรณ์อะไรต่างๆแล้วก็ร่วมทำบุญมาก็ยินดีอนุโมทนาสาธุทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ก็อนุโมทนาบุญทุกท่านครับที่ร่วมทำบุญแล้วก็เรื่องของอัฐบริขาร แล้วก็มีจิตศรัทธามีเมตตาในการ ร่วมทำบุญทำทุนปัจจัยเข้ามาในการบวชของผมนะครับอนุโมทนาทุกท่าน
โลมา นาคา ดันตา ตะโจ ตะโจ ดันตา นาคา โลมา เกสา ทีนี้